ส่วนตอนนี้หลายคนก็ตั้งหน้าตั้งตารอคนละครึ่งเฟสไหมอยู่ในการที่จะช่วยลดภาระค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชนเพราะว่าตอนนี้คอรอมอก็เคาะแล้วนะคะคนละครึ่งเพิ่มกำลังซื้อลดภาระค่าใช้จ่ายจะเป็นเป็นเพื่อติดตามได้จากน้องเศร้าหนุ่ยในช่วงของแรงสะกิดสะกิดข่าวค่ะ
อืม ค่ะ แรงสะกิดสะกิดข่าวค่ะ
แรงสคิด สกิดข่าว คอรมอขอโครงการคนละครึ่งเพิ่มกำลังซื้อลดภาระค่าใช้จ่ายประชาชนเริ่มกันยายนถึงตุลาคมหกห้านี้จ้า สวัสดีจ้าวันนี้น้องสาวหนุ่ยเอาข่าวดีเทรอคอยมาบอกกันเล่าเพราะว่าคอรมอนี่นะเขาขอออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อบรรเทาผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ประกอบด้วยสามมาตรการฟังให้ดีนะจ๊ะมาตรการแรกนี่นะโครงการคนละครึ่งเฟสห้าวงเงินให้ดังเพสองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยล้านบาทโดยเขาใช้หลักเกณฑ์เดิมเป็นการรวมจ่ายหรือว่าโคเพนี่นะระหว่างรัฐบาลกับประชาชนโดยรัฐบาลเขาสนับสนุนวงเงินใช้จ่ายชำระค่าอาหารค่าเครื่องดื่มสินค้าและการบริการที่กำหนดสูงสุดนะก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อคนต่อวันหรือว่าไม่เกินแปดร้อยบาทต่อคนนะจ๊ะกลุ่มเป้าหมายยังเพเนี่ยนะก็มียังเพ ยี่สิบหกจุดห้า ล้านคนเป็นเวลายังเพสองเดือนเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าจ้ามาตรการที่สองโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้กับคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระยะที่ห้าวงเงินนางเพ ห้าพันสามร้อยสามสิบหก ล้านบาทโดยเขาจะเพิ่มวงเงินช่วยเหลือค่าครองชีพให้แก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวนนางเพ สิบสามล้านสามแสนสี่หมื่นสองพันเจ็ดสิบหก คนเพื่อซื้อสินค้าจากร้านธงฟ้าแล้วก็ร้านค้าหรือว่าผู้บริการที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสห้าเดือนละทางเพนี่นะสองร้อยบาทต่อคนเป็นเวลาทางเพก็สองเดือนเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าจ้ามาตรการสุดท้ายโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้กับคนที่มีความต้องการความช่วยเหลือเป็นกรณีพิเศษระยะที่สามวงเงินทางเพแปดร้อยเก้าสิบล้านบาทโดยเขาจะเพิ่มวงเงินช่วยเหลือค่าครองชีพสำหรับคนที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นกรณีพิเศษจำนวนทางเพนี่นะสองล้านสองแสนสองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสี่คนเพื่อซื้อสินค้าจากร้านธงฟ้าแล้วก็ร้านค้าหรือว่าผู้บริการที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสห้าเดือนละสองร้อยบาทต่อคนแล้วก็เป็นเวลาทางเพสองเดือนเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าจ้าซึ่งทางวัดทางเพเนี่ยนะการดำเนินโครงการทั้งสามโครงการนอกจากจะช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนแล้วก็ยังเป็นการช่วยเหลือผู้ประกอบการในระบบเศรษฐกิจซึ่งมีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศด้วยและเขาคาดว่าจะทำให้มีเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจนี่นะเพิ่มเติมทางเพเซเบิร์น สองพันสี่ร้อย ล้านบาทแล้วก็ จี ดี พี เนี่ยนะก็จะสามารถขยายตัวได้มากถึง ศูนย์จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะจ๊ะ บ๊ายบาย